ก็ครบรอบหกเดือนแล้วนะ เขาไม่มีของขวัญอะไรจะมาให้ตัวเองที่แบบมันพิเศษณตอนนี้นะ ก็ทำได้แค่นี้ แต่ก็ตั้งใจนะ เพราะไม่เพราะก็ทนฟังหน่อยนะ โอเค คนบางคนได้เจอแค่ครั้งหนึ่ง คำบางคำก็ดังในหัวใจ คำนั้นบอกว่าเขาใช่ อย่างที่ยังหาเหตุผลไม่ได้เลย คนบางคนไม่เหมือนฝันเท่าไร แต่รู้ไหม ยังไงก็ต้องเธอ เพียงแค่เธอ แค่นั้นเลย ที่ฉันต้องการหยุดตรงนี้ ต่อให้ย้อนวันเวลาสักกี่ครั้ง มั่นใจนะว่าทุกครั้งต้องเป็นเธอ คนที่ฉันจะได้พบและรู้เลยเมื่อได้เจอ ว่าเธอคือคนนั้นที่ฉันรอ ไม่ต้องเหมือนคนที่มาจากในฝัน แค่เป็นเธอที่เหมือนเธอแค่นั้นพอ คนที่ยืนข้างๆฉัน และพร้อมเดินด้วยกันต่อ ถ้าถามคนแบบไหนที่ดีพอ คนนั้นต้องเป็นเธอ <laughs> ขอบคุณนะที่หกเดือนที่ผ่านมา ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ก็ไม่เคยทิ้งเขาเลย ขอบคุณนะคะ